วันนี้ครับผมจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูครับว่าที่พักในกรุงเทพเนี่ยมันเยอะมากขนาดไหนครับ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับกรุงเทพมหานครครับก็เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่น่าจะรู้กันดีนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยอยากจะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่มากซะเหลือเกินนะครับเพราะเรียกได้ว่ากรุงเทพเนี่ยก็เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในประเทศไทยนะครับมีสิ่งต่างๆที่ทุกๆคนต้องการเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานการศึกษาที่อยู่อาศัยห้างสรรพสินค้าสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างครับมันมีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วครับซึ่งคนในต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่เป็นส่วนใหญ่นะครับต่างมีความใฝ่ฝันว่าโตขึ้นอยากจะเข้ามาทำงานในกรุงเทพอยากจะมีเงินอยากจะมีชีวิตดีๆครับซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงนะครับว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพณปัจจุบันนี้แทบจะเป็นคนต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะครับดูได้จากงานเทศกาลก็ได้ครับซึ่งวันเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆเนี่ยแล้วผู้คนต่างจะกลับบ้านกันใช่ไหมครับกรุงเทพนี่ว่างเลยครับจากปกติที่รถติดมากๆนี่กรุงเทพว่างเลยครับถนนนี่แบบโอ้โหวิ่งรถฉิวฉิวเลยครับนั่นทำให้รู้เลยว่ากรุงเทพเนี่ยมีคนต่างจังหวัดเข้ามาอยู่เยอะมากๆจริงๆนะครับแต่ต่อให้คนหลั่งไหลเข้ามาในกรุงเทพเยอะมากขนาดไหนก็มีที่อยู่พร้อมให้ทุกคนเสมอนะครับแน่นอนครับว่าที่อยู่อาศัยนี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ครับเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้ครับกรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีที่อยู่อาศัยรองรับผู้คนเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าแมนชั่นโรงแรมโอ้ยทุกอย่างครับมีเยอะแยะมากมายครับซึ่งเราจะเห็นนะครับทุกวันนี้คอนโดนี่ขึ้นกันเป็นดอกเห็ดนะครับรวมไปถึงอพาร์ตเมนต์หรือแมนชั่นต่างๆที่แบบให้นักศึกษาเช่าหรือแบบราคาถูกลงมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ที่เพื่อนๆเห็นกันมันเยอะเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันเยอะขนาดไหนวันนี้ครับผมจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูครับว่าที่พักในกรุงเทพเนี่ยมันเยอะมากขนาดไหนครับอันนี้คือรวมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าหรือทุกอย่างที่สามารถเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับโดยถ้าผมพูดเปล่าๆอย่างนี้เพื่อนๆก็ไม่เห็นภาพครับไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับวันนี้ผมมี application หนึ่งบนมือถือครับผมจะลองใช้แอปนี้และเปิดเพื่อนๆดูครับว่าที่พักในกรุงเทพเนี่ยมันมีเยอะมากขนาดไหนนะครับ application นี้ชื่อว่า Rent Express นะครับก็เป็น application ที่เอาไว้หาห้องเช่านะครับห้องเช่าทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ครับสามารถหาได้หมดเลยครับผมไปเจอ application นี้แล้วผมลองเล่นมาพักหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันเหลือเชื่อสุดๆเลยครับว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีที่พักเยอะมากมายขนาดนี้ครับผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับพูดแล้วอย่ารอช้าเลยเราดูหน้าตาของ application นี้แล้วมาดูกันว่ากรุงเทพมหานครมีที่พักเยอะมากขนาดไหนไป นี่นะครับนี่นี่ตัวนี้ครับ Rent Express เนี่ยนะครับผมไปเจอ application นี้มาครับแล้วแบบเหลือเชื่อครับมันมีที่พักรวมอยู่ในนี้เยอะมากๆนะครับรวมไปถึงข้อดีของมันนะครับมันสามารถวงได้นะครับวงในแผนที่เลยนะครับสมมุติว่าเราอยู่จุดจุดหนึ่งในแผนที่นะครับเราสามารถวงได้เลยวงไปเลยเท่าไหร่ก็วงครับรัศมีหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตรก็ว่าไปครับแล้วมันจะมีที่พักที่อยู่ในจุดที่เราวงขึ้นมาให้ครับเรียกได้ว่าสามารถหาที่พักจากแผนที่อะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับนี่เข้าไปปุ๊บนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับก็จะเห็นห้องพักมีเยอะแยะมากมายเลยครับมีหลายราคามีหลายรูปแบบหลายเกรดอะไรอย่างนี้นะครับมีทั้งคอนโดอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับราคาก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นคอนโดหรูๆหน่อยก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกได้ครับนี่นี่เดี๋ยวผมดู นี่ครับไอตัวขวาสุดรูปแว่นนี่เห็นไหมครับมันสามารถเลือกใส่ได้หมดเลยครับว่าเราอยากได้อะไรครับนี่ว่าเช่ารายเดือนเท่าไหร่เงินมัดจำเท่าไหร่อยู่ในเขตไหนดูครับนี่เลือกได้หมดเลยเราอยากอยู่เขตไหนเราเลือกเลยครับง่ายๆก็คือเลือกตามที่ทำงานนะครับสมมติเราทำงานอยู่เขตบางแคอย่างเงี้ยแล้วก็หาที่พักแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับมีหมดเลยครับทั้งคอนโดอพาร์ตเมนต์จูดอพาร์ตเมนต์ residence ครับ ห้องนอนเนี่ยเลือกได้เลยครับว่าจะเอากี่ห้องนอนนะเผื่อมาอยู่กันหลายคนนะครับก็ห้องน้ำเลือกไปเลยอ่ะอยู่หนึ่งห้องนอนห้าห้องน้ำก็ว่าไป <laughs> ล้อเล่นนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะที่อยู่อาศัยเรานะครับมันก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ในอาคารครับพวกกล้องวงจรปิดที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราก็สามารถติ๊กเลือกได้เลยครับเหมือนเป็นการสแกนนะครับว่าเราอยากได้ห้องเช่าที่มีที่จอดรถมีกล้องวงจรปิดมีลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้เลยครับใส่ใส่แล้วก็กด Find Your Next ครับนี่ง่ายมากครับ และนี่ครับตรงนี้ครับคือสิ่งสำคัญครับที่เพื่อนๆเห็นกันไหมครับเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับตัวเลขตรงนี้ห้าร้อยบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกตรงนี้คืออะไรรู้ไหมครับคือจำนวนห้องพักทั้งหมดครับห้องพักทั้งหมดที่อยู่ณจุดจุดนั้นนะครับเห็นจุดนี้ไหมครับห้าร้อยนะครับลองซูมเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับมันก็จะแตกออกมาแบบโอ้โหเยอะมากครับเนี่ยครับตรงนี้เยอะมากครับดูครับซูมเข้าไปอีกครับ เห็นไหมครับโอ้โหตรงนี้สี่สิบตรงนี้ห้าร้อยตรงนี้ห้าร้อย ห้าร้อยบวกเข้าไปอีกครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บโอ้โหมันก็จะแตกแตกออกไปอีกครับนี่เหลือสองร้อยแล้วนี่ก็ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบแบบโอ้นี่ขนาดแผนที่แค่เล็กๆนิดเดียวนะครับมีที่พักแบบหลายร้อยขนาดนี้เลยครับโอ้โหแบบมันเยอะมากๆจริงๆนะครับที่พักในกรุงเทพเนี่ยมันมันไม่น่าเชื่อนะครับมันเยอะขนาดนี้เลยครับคือผมขับรถเข้าไปในกรุงเทพเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามันมีคอนโดมีห้องพักอะไรเยอะแยะมากมายครับแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากขนาดนี้ครับนี่ถ้าไม่เจอแอปนี้นี่ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมากขนาดนี้ครับที่สำคัญมันสามารถเลือกใส่ได้ด้วยครับข้างบนเนี่ยครับดูครับเนี่ยว่าอ่านี่ metro นี่ก็ไปถึงแบบรถไฟฟ้าอย่างนี้ครับบางทีเราอาจจะอยากอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าเพื่อเป็นความสะดวกในการเดินทางไปทำงานนะครับก่อนเนี่ยครับสามารถเลือกใส่ได้นอกจากรถไฟฟ้านะครับด้านบนเนี่ยนะครับดูครับมันมี mall ครับ mall คือพวกห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ครับกดเข้าไปดูเนี่ยเต็มเลยครับเลือกเลยกรุงเทพเป็นจังหวัดที่มีห้างเยอะมากครับผมไปต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดนะครับส่วนมากก็จะมีแค่หนึ่งหรือสองเท่านั้นนะครับที่อำเภอเมืองอะไรอย่างนี้นะครับแต่นี่กรุงเทพแค่จังหวัดเดียวครับห้างดูดิครับหลายสิบเลยครับโอ้โหเยอะมากจริงๆนะครับคือบางคนแบบอาจจะชอบช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยจะอยากอยู่ใกล้ห้างอะไรนะครับก็กดหาได้เลยครับแล้วก็เลือกโรงเรียนครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพนะครับส่วนมากก็จะต้องเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเนี่ยมหาวิทยาลัยเยอะแยะมากมายเลยครับลองกดหาดูครับอันนี้ก็คือเลือกเป็นเขตนะครับคืออยากอยู่เขตไหนก็สามารถเลือกได้เช่นกันครับแล้วก็ จี พี เอส ครับคือพูดง่ายๆว่าเราอยู่ตรงไหนปุ๊บเราเปิด จี พี เอส แล้วก็หาได้เลยครับโอ้โหครอบคลุมจริงครับแล้วข้างบนหกหัวข้อเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญครับเป็นอีกหนึ่งเหตุผลในการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกพักที่ไหนนะครับเพราะแน่นอนว่าเมื่อเราเสียเงินเช่าห้องเช่าแล้วนะครับเราก็ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่รอบๆให้มันครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมันก็ต้องพร้อมนะครับทีนี้ครับสิ่งที่โคตรเจ๋งของแอปนี้ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนครับว่ามันจะทำได้ครับก็คือนี่ครับ draw ครับตรงนี้ครับ draw เราสามารถวาดวงได้ครับ สมมติเนี่ยผมจะทดลองที่ตรงเขตสาทรนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับเนี่ยสมมติผมอยู่ที่แยกตรงนี้ครับ ตรงคำว่าเขตสาทรนี่นะครับ ผมอยากจะอยู่ในรัศมีตรงนี้นะครับ แค่เอาเท่าที่เราต้องการนะครับ ผมจะวงเลยครับ นี่ดูนะครับ วงปั๊บ ปั๊บ วงปุ๊บก็หมายความว่าผมต้องการหาที่พักแค่ที่อยู่ในบริเวณนี้ครับ แล้วดูดิครับ ดูแค่เท่าที่ผมวงนี่นะครับ ขึ้นมานะครับสองร้อยบวกสองร้อยบวก ดูดิครับ รวมๆกันแล้วก็แบบหกถึงเจ็ดร้อยที่พักเลยนะครับ มีห้องเช่าประมาณเจ็ดร้อยที่พักในการผมวงแค่นี้นะครับ เยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราดูซูมเข้าไปครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูครับ โอ้โห เยอะมากครับ นี่ครับ ลองดูสักห้องหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้นี่ผมกดลองดูสักห้องหนึ่งนะครับ ปั๊บ อ่า นี่โอ้ ได้ฟิวส์คอนโดนะครับ นี่แล้วก็คือกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดบอกครบถ้วนเลยครับ นี่ทั้งราคาอ่าบอกว่าเป็นแบบไหนเป็นคอนโด มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนี่ความกว้างสามสิบสองตารางเมตรนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักเนี่ยครับก็มีบอกพร้อมนะครับ เครื่องปรับอากาศที่จอดรถคีย์การ์ดลิฟต์สระว่ายน้ำฟิตเนสครับ โอ้ยง่ายครับ มันง่ายมากเลยครับ เรียกได้ว่าหาจากแผนที่อะครับ สุดยอดเลยครับลองดูอันอื่นบ้างครับ อ่านี่นี่ลองดูอันนี้อ่านี้ลองดูอันนี้ก็ได้ครับปึ๊บ ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็ขึ้นเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ หมื่นสามพัน ต่อเดือนครับ อ่า ก็ห้องกว้างกว่านิดนึงเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่เราเอาไว้ประกอบการตัดสินใจได้ครับ เราสามารถดูหลาย ๆ ที่ครับ เอ้ย อันนี้ห้องกว้างราคานี้ อันนี้ห้องเล็กราคานี้ก็เอาแล้วแต่เราสะดวกเลยครับ เราชอบแบบไหนครับ เมื่อกี้ผมอาจจะวงใหญ่ไปนะครับ เราลองวงเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ผมอาที่ทำงานอยู่ถนนจันทร์ใกล้ๆซอยสามสิบห้านะครับ เราวงแค่ซอยสามสิบห้านี่เลยครับ วงไปเลยครับ ซอยสามสิบห้าซอยเดียวครับ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นนี่ครับสองที่ อ่า ได้เลยครับ ง่ายมากครับ หรือว่าทดลองทดลองอื่นบ้างอ่าสมมุติว่าทีมงานเราอยู่ถนนสุรวงศ์นี่ครับ ถนนสุรวงศ์เราก็วงไปเลยครับ ถนนสุรวงศ์ครับ เส้นเดียวครับ เอายาวทั้งเส้นเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็เจอใกล้ๆก็อยู่ที่นี่ครับ ดูดิครับ เต็มเลยครับ แตกมาอย่างกับดอกเห็ดเลยครับ แต่เยอะมากครับ เรียกได้ว่าหาที่พักจากการวงแผนที่ครับเนี่ยครับตั้งแต่ผมเจอแอปนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่าโอ้ยทำไมกรุงเทพมันมีห้องเช่าเยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับและไม่ใช่แค่ใช้หาห้องเช่านะครับถ้าเพื่อนๆมีคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์อยู่และอยากจะปล่อยให้คนอื่นเช่าแต่ไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหนครับแอปนี้ก็มีให้พร้อมเลยครับเพื่อนๆสามารถปล่อยเช่าในแอปนี้ได้เลยครับกดด้านบนนี่ครับไอ้ตัวที่เป็นรูปบ้านแล้วบวกข้างบนนี่ครับปุ๊บอ่าแล้วมันก็ต้อง login ก่อนนะครับพอ login ปุ๊บแล้วก็ใส่ครับใส่ข้อมูลรายละเอียดของคอนโดอะไรได้ครับเพื่อนๆก็สามารถประกาศห้องเช่าได้อย่างง่ายดายครับไม่ต้องเสียเงินจ้างเอเจนซี่เยอะแยะมากมายนะครับแค่นี้ครับง่ายๆครับ application เดียวครับเรียกได้ว่าในมือถือครับเพียบพร้อมเลยครับสุดยอดครับอย่างที่เห็นกันไปนะครับถ้าผมไม่ได้เจอแอปนี้ผมก็ไม่รู้เลยครับว่าห้องเช่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีเยอะมากขนาดนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าคนต่างจังหวัดที่เพิ่งเข้ามาใหม่และอยากจะหาห้องพักนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะครับใช้แอปนี้นี่สบายเลยครับอยากอยู่ตรงไหน หาเลยครับ มันง่ายกว่าการเข้าไปเปิด Google แล้วหาอีกครับ ตรงนั้นผมเคยลองหาเล่นๆดูครับ โอ้ ตาลายครับ มึนงงไปหมดเลยครับ อันนี้เลือกได้จากแผนที่แล้วก็มีตัวกรองให้เยอะแยะมากมายครับ เรียกได้ว่าได้ตามที่ต้องการแน่นอนครับ ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด application นี้ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เผื่อใครที่ต้องการหาห้องเช่าพอดีก็เอาไปลองหาดูครับ ได้ตามที่ต้องการแน่นอนครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าที่พักในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ เช่นเคยนะครับเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่อยากจะให้ผมมาพิสูจน์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกผมมาได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมด้วยนะครับ ห้าห้า Infinity ครับ มีวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับจำเอาไว้ให้ดีนะครับ สิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น ไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ สวัสดีครับ